กับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเปล่งปลยสุข,สขสุขคนมื่อนี้พอกับซองคิมสเสนเอจ้าทุกคนมื่อนี้สิาพ,พาอพ่อแม่พี่น้องไปเบิง่งหยดลังเนาะคลิปหยดลังตอนเขาฮงเีฮเนาะทุกคนตอนนั้นเป็นสาวหนุ่มเนาะฮดต้นฮดต้นใหม่สาวทุ้งเนาะทุกคนหลังจากที่ว่าห่างพื้นไปหลายปีนะตอนนั้นโทรศัพท์กะไฟใหมนะ่เนาะทุกคน คลิปเก่ากับเจอไอจีอมันบ่ได้ส่งเก่าเจอไอจีอนบ่ได้เนาะตอนนั้นกำลังสิผ่านทุกคนแต่กับบ่อบ่ได้เรื่องมันผ่านไปแล้วเฮากะเอาขึ้นมาบ่ได้อีกเนาะทุกคนกูขึ้นกับบ่ได้ที่น่าได้เฮาก็บจำจำบ่ได้ฮนะก็เกิดเหตุภัยไหม้เนาะก็เขาเฮียนตอนตอนอยู่มะฮก,กับมะมพุไปละตอนมะเจ็ดกับบ่ได้ขึ้นเนาะทุกคนเพราะว่าบ่ามีเงินภัยไหม้บ้านแล้วกั มีเทา่าเพื่อนกระโซเฮาก็จําเป็นเนาะก็เลยบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เข้าเรียนต่อม .7 ไิน,นคุเขาเว้าเนาะทุกคนสิได้เป็นพญาและขี่ออกเพิ่นว่าแต่เห็นได้ซะเฮากับอยากเรียนให้น้ําตาขงเลือดก็คือเกาเ่าแหละเรียนบย่ได้พเฮาบ่มีเงินเนาะก็เลยตัดสินใจเฮ็ดบัตรลงมาไทยนี่ก็มา เอาเรื่องเหตุการณ์ของตัวคลองบอ่ามาอะไรก็เศร้าใจนะทุกคนนี่กะเป็นหมูเพื่อนของเขาอยู่ในห้องเนาะตอนนก็กินหอดหมูเพื่อนกับเขาอยากกลับไปเฮียนแต่กลับไปบ่ได้มาอยู่ไทยกะหาเงินเนาะทุกคนเงินเป็นเซนทรงเซีนกับไพ่ไม้เบิร์ดชีวิตมันกะ เศร้าบอกมากเล็อยากให้เนาะทุกคนอกองเฮียนกระโม่ครูโมูครูมันจบไปแล้วเนาะทุกคนตอนนี้เมันจบเพียแล้วจบปีนี้แหละเพราะว่าปีมดเจดปีนี้เนาะทุกคนแต่เอาบดิเฮียนน้ำคิมก็อยากเฮียนแต่ว่าคิมบดิเฮียนเนาะทุกคนให้น้ำพมีพมีวา apaas..n m o n d o a ສ r i wala.. Bajspeek Значит hla.. Bajspeaking taa.. d ັ d a g is... adu if you want.. to hear ກ a c e d wars rip your life ramya.. aeam.. aktar caring finance Rility issue in her own country Maori foreign culture by making another with it now and she went to ave an account on the economy tonish. Aren't protest because h e ó r i คลิปเก่าได้แล้วก็หมเฮียงคือเก่าได้เนาะสองคนนี่นทางหน้าเนี่ยบส,สามคนนี่จะเป็นหมูหักหมูแพงอะนะหมูซินิกกันนั่ง,งน้ำกันบอกละคิดหอดนะทุกคนอยากกลับไปนี่ก็เป็นหมูเนาะณะหองฝุ่นจดซื้อวาซาเอาคะแนน เตอือเอาคะแนนว่ามีไผยในมาฮดต้นใหม่สาวนมเนาะผู้ใดบ่มาฮดกัได้ออกจากชาวนมว่า้ำม,มือสีมือขึ้นท้ำเถื่อสีเถื่อขึ้นไปเนาะเป็นกับสีหายใจแจ่งใบแดงว่าสันบ่ให้บ่ให้เป็นชาวนมตัดออกจากชาวนมนี่ก็เป็นห้งเฮียนเฮ้ายังไม่ได้ถ่ายระเบิดหงเฮียนให้ทุกคนเบิง่ง กวางในวนเห็นมอรักสามชิมหานาะทุกคนกวางมูทอกน้ำตั้งน,น,นั่งอยู่เนาะบหะุบหัวบุเห็นมาเป็นนั่งอยู่มาทอกกับทอกว่ะก็ทุบกันได้ก็ถึกนี่มีทาทีแอปอีกมอโมโหเฮาแต่ละคนมีตัวผูงงามเนาะทุกคนกลับมาเบิ่งคลิปเก่าแล้วคิดหอดก็เลยบันทึกมาบันทึกมาสีาลงต่ออันนี้ก็เป็นคลิป อันนี้ก็เป็นส่องไม้ของเฮ้าเนาะมีนคนติดตามเจ็ดคนทุกคนผู้ใได้เห็นคลิปกะฝากกูไลกชเซกดติดตามให้เฮ้าได้ด้อเพื่อเป็นกำลังใจอยากกลับไปคลิปเก่าอยู่แต่ก็กลับไปบไดบ่มลยเซาใจทุกคนอยากให้อันนี้ก็ไปตักน้าเนาะมาหดดอกไม้ดอกเศรษฐีผว่าโมว่ากระทยยั่งหนึ่งหสองคนเนาะ ไปตักออให้น้องอยูงเฮียน้องกับซิมีน้องน้องป่าอาหนำน้องมหุดต้นไม้อันนี้ก็เป็นรูจักนี่สองคนตักมาเก่งนะทุกคนหึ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 อน,นีึก็หาเหึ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 ห อันนี้ก็เป็นนักเคียนเนาอลายคนอันนี้ก็เป็นนักเคียนอันนี้เป็นเดินของเฮียนเราโดยทุกคนเด้อเ,เดินเฮียนเฮาเบิ่งหอมๆเลยกว้างน,นี่กับโมสองคนมาหงียนกว้างอะไทุกคนนักเคียนจะยึดลอยกว่าบหรือเทอะไรนะไรกับจำบ่ได้แล้วมันดุดแล้วเนาะทุกคนฮิว่ะเกือบเต็มวนะนักเกือบตายวะสัน อันนี้จะเปลี่ยนกันไปเอาน้านาะทุกคนต่อไปก็ที่ที่เฮาเนาะเป็นเดือนเพือ่อนนะที่อาจารย์สอนกีฬาเนาะเป็นสอนนักเคียน <c oughs> กันโฮดต้นใหม่เสียยาใส่ฟุนให้มันงามเนาะส่วนวะยังก็บอกว่ายังไงเขาบอกว่าต้น ใหม่หะเคียวมถุมอ่ะอันก็เป็นดอกสีแดงกับดอกสีทีเนาะงามงามเด็ดทุกคนส่วนน้ก็จะเป็นส่วนควิดส่วนควิทสวิตวิดวิดกับโบวิดคักเนาะทุกคน,นยังใส่ผ้าปิดปากอยู่เปลี่ยนกันเห็นเนาะ มันจะเป็นพังเอื่อยโมจิตเป็นเห็ด